วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู การทำส้มตีนวัวกันนะคะ เต็มหม้อเลยค่ะ อันนี้ก็ทำสองกะละมังนะคะ เต็มกะละมังใหญ่เลยค่ะ นี่ก็เต็มหม้อค่ะ เต็มหม้อเบอร์สี่สิบห้าเลย เครื่องปรุงก็มีข้าว มีข้าว มีผงนัวเนาะ มีกระเทียม แล้วก็เกลือค่ะ คั้นกันเลยนะคะ คั้นกันเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า เต็มหม้อเกินไปค่ะเพื่อนๆ คั้นยาก รู้สึกว่าคั้นยาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นเมนูอีสานด้วยค่ะ เป็นเมนูอีสาน เป็นส้มตีนงัวค่ะ ทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่คืองานของจาฤมาศนะคะ อันนี้ถุงครึ่งโลจ้ะเพื่อนๆจ๋า ถุงครึ่งโล อันนี้ก็ถุงละ ยี่สิบบาท เอาลงตลาดค่ะ ลงตลาดเช้า ถุงยี่สิบบาท อันนี้จะ ตักใส่ถุงห้าคูณแปดค่ะ อันนี้ถุงครึ่งกิโลค่ะ อันนี้